เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Extinction Core นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา EVO เจ้ามนุษย์แมนติคอร์กันนะครับผมนะ ก็เป็นคลิปที่หลายๆคนได้รอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไป EVO มันเลยนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปมาไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ยเกือบเกือบอาทิตย์อะ เดี๋ยวผมใส่ของเข้าไปก่อนครับ โอเค น่าจะตามนี้นะของ โอเคครับผม ก็ผมขออธิบาย เพียงเล็กน้อยนะครับผม การที่จะวิวัฒนาการให้ขึ้นเป็นมนุษย์แมนติคอร์เนี่ยต้องจับ Black Alpha Triman มานะครับผม ถ้าเจอมันเนี่ย หัวโล้นๆอย่างเงี้ยให้จับมาเลยนะครับผมวิธีจับก็เอาพวก Carnivore Teeth หรือ Herbivore Teeth ไปให้มันกินนะครับผมเอาใส่เลข0ไว้ ไอตัวนี้จับแบบ passive นะครับผมฮะ เราควรที่จะใส่หมวก เผ่าสีดำก่อนที่จะไปจับมันนะผมถ้าไม่ใส่เนี่ยเราก็โดนมันทำร้ายนะผมนี่ครับพอใส่แล้วเผ่านี้จะเชื่องนะครับผม อ่ะ ของรู้สึกว่าจะครบแล้วนะเราไปล่ากันมาเยอะพอสมควรนะผมก็ใกล้จะจบโปรเจกต์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขาดอีกแค่ พวก Supreme Reaper King แล้วก็ Ultimate โบคิโตซิริท่านะครับผม น่าจะเหลือแค่นี้จริงๆแล้วล่ะแล้วก็จบได้เลยเนาะ โอเคก็คงได้อีก 3-4 part นะครับผม ตอนนี้ ของในตัวเจ้า Black Alpha Triman มันรู้สึกจะดึงไม่ถึงว่ะไหนผมขึ้นไปข้างบนบ้านก่อนแล้วเรียกมันมา มา ได้เวลา ฮึบ เอาตัวหนักก่อนโอ้โห ผมว่าตัวมันหนักว่ะไหนลองเอาออกมาก่อนนี่ โอเคได้แล้วครับผม ตัวมันหนักครับผมโอ้โห ผมใส่ essence ในนั่นไปไง ของมังกรน่ะมันเลยหนัก ไปออกมาข้างนอก นี่ครับผม ก่อนจะ EVO ก็เอา tracker ออกก่อนฮะโอเค มาถึงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับผม จัดให้ มนุษย์แมนติคอร์ มาอีกไม่นานนะผม จะได้รับชมภาพสวยงามแล้ว โอเค อีกนิดนึงครับผมใกล้เสร็จแล้ว ชึบกดใช้ มาฮะนี่ครับผม ต้องเลเวลตันก่อนนะครับผมถึงจะ EVO ได้ โอ้โหดูดิแดงแจ๋เลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมได้แล้วโอ้โหออกมานี่ยิงเลยเหรอเนี่ย โหดไปเปล่าโอ้โห ดูดิครับ Supreme Warship นะครับผม แล้วก็ tracker ไหนวะ โอเคผมใส่ไว้ในแฟ้มนี่หว่าลืม จัดให้ นี่ครับผมดู detail ชัดๆเลย นี่ครับ ว้าวโอ้โห สมกับมนุษย์แมนติคอร์จริงๆนะครับผม นี่เลยครับ จะมีสัญลักษณ์ของไซโคอยู่ข้างหลังนะผมเป็นสีแดง จริงๆเนี่ยไอตัวนี้มี3ร่างนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนร่างมันยังไงแต่ว่าผมจะใช้วิธี Pick up Dino นะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนร่างมัน ตอนนี้ผมมี Dino Pick up อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองหาดูก่อน มีครับผมอันนึงอะจัดให้ เนี่ยผมอันนี้คือ ร่างแรกของมันนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่เลย เดี๋ยวมาดูร่างที่2ครับผม แต่บางทีเนี่ยตอนนี้ผมเก็บขึ้นบนบ่าเนี่ยบางทีมันก็เปลี่ยนเป็นร่าง3ไหมนะโยนออกมา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร่าง3นะครับผม เดี๋ยวเก็บอีกทีนึงเมื่อกี้เป็นร่าง3อันนี้ ก็ร่าง3นะครับผมโอ้โหแสดงว่าร่าง2เนี่ยน่าจะได้ยากครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยอาจจะได้ดูร่าง2กันเนาะ โอเค เดี๋ยวมาลองท่าเลยครับผมโอ้โห นี่ครับผม เวลาเดินเนี่ยจะมีเสียงของฝีเท้าแมนติคอร์นะครับผม ไป ลองท่าเลยคลิกซ้าย ธรรมดาเลยครับผมคลิกขวา โอ้ ยิงปืนไปข้างหน้าครับผม จะออกไป3ลูกนะถ้าจำไม่ผิด กด C กด C ยิงออกไปกี่ลูก ลูกหนึ่งครับผมโอ้โห แต่แรงแน่นอน กด X หลายลูกครับผมมา Control อุ้มทิมครับผมโอ้โหเดิมๆ600,000เนี่ยหรอ สุดจัดว่ะ ออกมาเวล900รู้สึกว่าผมมาเติมเวลไอตัวก่อน Evo เนี่ยไปเป็นพันเลยนะทำไมออกมาเวล900วะ ไปกด Q เป็นการยิงอะไรออกไปไม่รู้แต่ว่าไปไกลอยู่เหมือนกันลูกหนึ่ง เรียกสมุนนะผมโอ้โห สมุนนี่หน้าตาดุกว่าลูกพี่มันอีก <laughs> กด O นี่ไม่มีอะไรครับไป ตามมาสมุน ตามมาเร็ว มาเดี๋ยวดูค่าพลังเดิมๆครับผม ไอตัวนี้มีเลือดมาเดิมอยู่ที่28ล้านนะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่750 speed 400ไป กระโดด กระโดดค้างได้ด้วยยิง ไอตัวนี้มีความโกงครับผมมา เล่นลุยกันล่างที่3เลย <laughs> โอ้แต่ร่าง3นี่มันมองมุมกล้องหน้ายากกว่า นี่ครับ ต้องเล่นมุมมองบุคคลที่3ไปริปเปอร์อะไร อัลฟาริปเปอร์ใช่ไหม จัดให้จัดให้ มา ยิง ตุ้มตายครับผมโอ้โหเดิมๆก็โหดแล้วว่ะ เฮ้ยนี่มันเดิมๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย เอาเราเจอคู่ปรับของเรานะผมนี่ครับ เลือด56 ล้านโอ้โหจะไหวปะวะไม่น่าไหวหรอกเดิมๆ ไปทิม 50,000 นะผม ยิง โดนไหมโดนโอ้โห กด X นี่มันโดนว่ะ โดนนก โอกาสแม่นนี่สูงนะถ้ากด X เนี่ย ไม่โดนในดีโลนี่ ช่างมัน ทิมไปทิมไป ขออัดเลือดไปไม่รู้ถึง1,000 ล้านหรือเปล่านะ โอ้ยกูเสียวมึงตีกูอ่ะเฮ้ยแต่มันไม่น่าตีผมนะ เลือดอยู่ที่300 ล้าน ขอที่เท่าไหร่ดี 1,000 ล้านเลยอ่ะ 1,000 ล้านแล้ว ที่เหลืออัดเลือดเลยครับผมมา เอ้ยไม่ใช่เลือด damage เฮ้อ โอเคมาเวลตันละ เลือดนี่รู้สึกว่าจะเต็มช้าเหลือเกินแต่ว่ามันก็รีได้อยู่ของมันไป เดี๋ยวหาเก็บ เนื้อสักหน่อยละกันให้มันกิน จัดให้โอ้โห14 ล้าน โอ้นี่เซิร์ฟแบบคูณ damage คูณ3เองนะ ไม่ได้คูณหลักเท่าเหมือนพี่บอลเลยนะเนี่ย มันยังแบบโหดขนาดเนี้ย โอ้โห ไหนไหนมันอยู่ไหนโอ้โหค้างครับผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ทิมเท่าไหร่248 ล้าน <laughs> นี่คือค่ามาตรฐานของมันนะครับผม กด C 25 ล้านกด X 2 ล้านแต่น่าจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ Q 33 ล้าน <laughs> น่าจะเป็น NPC ที่โหดที่สุดในเกม Ark นะผมว่าถ้าตัดบอทจีนไป เอาหลบหลบโดนเต็มๆ59 ล้านว่ะแสดงว่าที่เหลือมันโดนเฉียดอะดิ ไปเอาใหม่ดิกด C โอ้โห78 ล้าน บ้าไปแล้ว Q ดิ โอ้โห Q นี่รู้สึกว่าจะ damage มันไม่คงที่ครับผมไป เดี๋ยวเคลียร์ตัวเล็กน้อยก่อนนะผมก่อนที่เราจะไปลุยกับมนุษย์แมติคอร์ตัวป่าครับผมบอกเลยว่าโกงมากๆมันมี barrier ด้วยไงผมรำคาญใน barrier ตัวนั้นมาก ไหนอยู่ไหน โอ้โหสองตัวเลยเหรอวะ เกิดสองตัวเลย วะ คงจะเป็นศึกมันๆนะครับผมสั้นๆสำหรับคลิปนี้ ตายลิง มาเปิดเลยนะโอเคลุย เรียกลูกน้องเหรอเรียกด้วย โอ้โหมันมีบาเรียคุณผู้ชม เอาทิมทิม โอ้โหโอ้โห ลำบากอักษรนะมันขึ้นเนี่ย ไป ออกออกโอ้โห เลือดพันล้านมันก็ไม่หวั่นว่ะเฮ้ยมันตีลงได้เรื่อยๆว่ะไอตัวนี้เนี่ย จัดให้เอาดิ ทิมโอ้โหมาใครจะตายก่อนกันมาเลย โอ้โหมันมีบาเรียผมนี่ครับ ไอตัวนี้มันโกงอย่างนี้แหละไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไอตัวป่า โดนไหม ตายตายดิตาย โอ้โห ผมว่ามันตายก่อนนะผมมาโอกาสชนะมาแล้ว เร็วๆดีเฮ้ยบาเรียมันยังอยู่อีกเหรอวะเลือดมันรีว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ดูด้วยใครมนุษย์แมนติคอร์ของจริง นี่ครับผม โอ้โหเลือดพันล้านนี่มันยังแบบเกือบตายอ่ะคิดดูดิคุณผู้ชม ของที่ได้มาก็จะได้เป็น Psycho Offensive Gift นะครับผมแล้วก็ Primal Tech ของถุงมือเนาะโอเคแล้วก็ได้เป็นพวก diamond มา โอ้โหไม่รู้กี่ชิ้นเนี่ยน่าจะเกือบร้อย โอเค ได้เป็นพวก Prime Resource Pack ด้วย โอ้โห รอแร่เลยครับผม จากตอนที่เราชนะเนี่ยเลือดก็ น่าจะเหลือประมาณ 25% นะผมว่า โอ้สุดจัดว่ะไปลุยกันต่อ ด้านหน้ามีตัวอะไรไหมมีตัวอะไรให้ฆ่าไหมเอ่ย เฮ้ย เต่าธรรมดาโอ้โหนึกว่าเต่าอัลฟา ตาย ปิดกล้องดีกว่า เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย น่าจะเป็นลูกน้องของตัวป่านะผมว่า ไปลุยกันต่อ มุมกล้องหน้านี่จะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าไอ อักขระด้านหลังมันบังหน่อย ไปยิงโอ้โหเผาสีอะไร เผาสีฟ้าว่ะ ไอตัวนี้ข้อเสียคือดำน้ำไม่ได้ผม โอ้โหนี่ขนาดหันหน้าลงสุดแล้วเนี่ย ไป ยิงปืน ไหนดูนกข้างหน้านะผม โดนไหม โอ้ไม่โดนต้องเปิดกล้องว่ะไม่งั้นเล็งไม่ได้นี่แหละเปิดกล้องอ่ะโดน ทิ่มไปโอ้โห อันนี้ ไวเวิร์นคิตตันวะ ตายเกะกะเกะกะ โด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 ตาย แล้วผมว่าจะไปหาตีพวก บอสเพิ่มเติมหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าเกิดทะเลทรายเยอะหรือเปล่านะ warp ไปจุดนี้ละกันเอาล่ะคุณผู้ชม warp มานี่รู้สึกว่าจะเจอโดโดเล็กนะครับผมเวล249เวลน้อยไปหรือเปล่าไม่อยากได้ไม่เอาหรอกมีแล้วไป ดีโลทิม โหเดินฝ่าป่าฝ่าไม้นี่สบายแล้วผมในตัวนี้ นี่ครับดำน้ำไม่ได้ครับผมมาหัวทิ่มลงสุดแล้วเนี่ย ไปทิ่ม ด้านหน้าบอสอะไรครับ ด้านหน้าบอสอะไรดูดิ เป็นไพมอเทคเล็กครับผมรู้สึกว่าตัวนี้จะบั๊กนะครับผม ยิงไปรู้ว่าครับผมปลดไพมอเทคซอสนะครับผม โอ้โหของที่ได้มาก็เยอะใช้ได้นะครับผม เผ่าอะไรเผ่าสีเขียวพันอัลฟาครับผม ไอ้นี่เป็นหัวหน้าเผ่าใช่ไหม น่าจะใช่ครับผม ตาย โอ้โหสัตว์เยอะมากวันนี้ ตรงนี้มีบอสอีกครับผม เป็นไพมอเทคพาราซอตาย <laughs> นัดเดียวจอดนะผมไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ไอตัวนี้เนี่ย ผมเคยลองเอาไปสู้กับพวกสัตว์ AG Reborn นะครับผมรู้สึกว่าจะแพ้พวกระดับ Celestial ไอ้ท่ากด X ของพวก Celestial เนี่ย damage มันติดลบอะผม คือมันจะเป็น mod จีนมาแล้วล่ะไอ้ mod AG Reborn อะ รู้สึกว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันจะเพิ่มเสือจาก mod For World Mid เข้ามานะผมเป็นเสือแอดมิน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งไหนนะผมก็จะรีวิวให้ดูแล้วกันในเซิร์ฟหลัก เอาล่ะนี่เป็นเผ่าสีแดงใช่ไหม ตายโอ้โห ลวงครับผม เราก็เจออีกแล้วนะครับผมไอตัวนี้ นัดเดียวล่วงครับผมไปนัดเดียวล่วงอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย จัดการ โอ้โห ไมโครแรปเตอร์ หรือทูดอนก็ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตครับ ไปต่อเลย แล้วก็มีบอสข้างหน้าอีกครับผมรู้สึกว่าบอสจะเกิดเยอะมากกว่านี้ จัดให้ มาใครก็ได้มาเลย ไอ้นี่ไม่โหลดโมเดลอ่ะ <laughs> ดินน้ำมันนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยอะไร raptor เข้ามาเลย ไปเดี๋ยวเรียกลูกน้องไปตีดิแค่ลูกน้องก็ว่าไหวอะล่ะผมว่า เอาไม่ออกลูกน้องขี้เกียจนะผมโอ้โหน้องๆงั้นลุยเดี่ยวก็ได้ เวล700ว่ะ ไอตัวนี้น่าเสียดายมันไม่มีเพศว่ะไอโดโดเล็กตัวเนี้ยถ้ามีเนี่ยผมก็เอาผสมไว้เยอะๆเลยสะสมไว้ครับ จะว่าไปเนี่ยอยากตีบอสโลกเหมือนกันนะผมว่า เดี๋ยวว่าไปบอสโลกช้างหน่อย นะ บอสโลกช้างเนี่ยผมมาไปเลยโอเคครับผมตอนนี้ก็วับมาเรียบร้อยแล้วนะผมรู้สึกว่าบอสโลกช้างเนี่ยจะ มี3ตัวนะครับผม งงจริงว่ะทำไมยิ่งเซตมันยิ่งเกิดวะงงจริง ปกติผมเซตไว้ตัวเดียวนะไอ้นี่ดันเกิดมา3ตัว โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยว่ะจะฆ่าตัวไหนก่อนดี ผมเอาตัวที่เลือดเยอะก่อนแล้วกันมา ทิมไปอมทีเดียวตายครับผมโอ้โห สุดจัด เลือด 12,000 ล้านนี่คือทีเดียวดับเลยว่ะ โอ้โห นายสุดยอดว่ะมนุษย์แมติคอร์ ไปตัวต่อไปก็คงทิมทีเดียวตายผมว่า ทิมทีเดียวร่วงนะครับ <laughs> มา จัดให้ ทิมร่วงโอ้โห มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม Ark ก็คือเจ้ามนุษย์ตัวนี้นะครับผม แมนติคอร์ ถือปืน Gatling ได้ minigun โอ้โหแล้วกระโดดค้างได้อีกนะไม่ธรรมดาเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้เล็กน้อย เนี่ยผม ยิงได้ด้วยนะ โกงไอ้ตัวเนี้ย ไอ้นี่บอสไพมอลเทคตายวุ้ม หายเลยนัดเดียว ทิม หมาเข้ามาให้หมดเลย มาให้หมดมาให้หมดนี่ ทิม โอ้โหทิมหายเลยว่ะ <laughs> โอ้ย ไอ้เข้เผ่าไหนวะนั่นน่ะเอา เผ่าสีม่วงเผ่าสีม่วงมาเลย Purple Thai Man นะผมเผ่าสีม่วง ไหนไหน นี่ใช่ไหมหัวหน้าเผ่ามันอะ อุ้มล่วง ทีเดียวจอดน้องๆ ไป โอ้โห รู้สึกว่าลุยไปลุยมาเนี่ยเราจะมาถึงเมืองหิมะแบบรวดเร็วมาก โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กับช่องผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ